สวัสดีสวัสดี่ันผู้สมทินะฮักเมื่อเล้ทุกคนเนาะวันนี้ก็บว่าพบก,กับช่องของดินดาสาวนายลังสาววันนี้นะคะทุกคนน้องดินเนาะเอาต้องได้ก็อันแบบต้นต้นทัดินแน้ะทุกคนได้ปลูก,ก,กมาแบบายาวนานละหลายเดือนหลายเดือนแล้วต้องดิ่กว่ายังอยากหัวแบบซีมีมากออกแล้วโมฮานะเพราะว่าก็อ่ปลูกมาหลายแล้วนะเอ้ยมาโดนแล้วแหนที่พูดต้นหน,นึ่งเนาะ ชิ่งชิ่องกดเบื้ทุกคนถ้าถ้าเป็นมากกะชิ่งุดมาได้หลายแต,แต่ถ้าแต่ถ้ายังหน่วยอ้อนหน่วยอย่างกะชิปะให้ใหญ่ก่อนนั่นนอนขวดเนาะเดี๋ยวชิพาไปอัปเดตเนาะเป็นแบบหกแหงบันนี้คือแบบเสียหญ้ามาโดนแล้วใหทุกคนเดีเ๋ยวย่างไปจับเสียมกันเลยนี่อะฮะนี่ทุกคนฝันว่าฝันว่าอันอย่างเงาเพื่นว่าหกแหงหกปวะ เบยทางหญ้านะนทุกคนมึงดับสวนคนไปเบิ้ไงไก่ว่าตัวหนูสิกลิ่นมันนอกหกบว่านี้มาเบิ้งด้วยสิเป็นมากให้อยู่บ่โอ้จนมะคุงล้มทุกคนคอ้าวใส่ฟ้าลมมันสวยเลยเนาะทำไมมาคุงตัวนี้ปะยังลย ได้หัวด้ตบมีมนี่นี่คุคุบันนี่นะต้นเด็ดีบ้างกับงาทุกคนต้นนี้ก็งาไม่ไหวอืมต้นนี้บอกดีกว่าโอ้ยต้นนี้ยัวมากต้นไหนต้นไหนอืมมึงเบิกทุกคนเอาดึงหญ้าออกก่อนดึงหญ้าบริเวณออกกันบริเวณอ่ดึงออกดึงออก อัตโนอัตนเดียนาลองขุดอันมาเบิ้งจักหน่อยสองหน่อยมึงดูนี่คนน้องดากันการขุดทำการขุดอุ้ยเสียบยันทึกมากเลยมึงสวยนี่ฟ้าลมแห้งแหงเลยเนาะอุ้ยอุ้ยเดียวเดี๋ยวก่อนนะอะไรค่อยขุดยันบ่มีบ่มีแล้วเสียบเหรอแช่เอาหน่วยมที่บอก ด้วยอุ้ยมีอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเคยๆนะไม่ดีไม่ดีบ่บ่พยาโอมยอะโอ้กมามืดยันยันหน่วยอ่อนอยู่เด็ดออกมาเบิ่งหนื่อยนอนอยู่ข้างหนได้ไหนเบิ่งอ่อนอ่อนบ่พี่อูไม่ดีลงมาดันลงเลยดิอ๋อยังอ่อนนี่ทุกคนเบื้งทางในยังบ่เปลี่ยนเถื่อเนาะนี่แม่ ยังเป็นมิดขาวๆอยู่เลยนี่บางหน,น่อยกันหน่อยน้อยนี่อันนี้จะเป็นได้ทุกคนแข็งๆๆนี่อยูนี่ข้างในเรา,า <c oughs> อ่ะโอ้ยน่าจะเป็นได้ทุกคนแข็งน่าจะเป็นแล้วว่ะอุ้ยตัวนี้ได้มาไลอน่าจะเป็นแต่ก็ส่วนส่วนหล่ก่อนยังอ้อนอยู่เลยเนาะก็เลยว่าสีบอกขุดเถื่อมือน,นี้นะเ๋ยวเป่าปไว้อีกประมาณที่สองคิดน่าจะสุกพร้อมกันหมด เดี๋ยวอะไรมึงเอ็นไอ้คอ,อ,อจับมีงคนต้องดีสีลองซีมคนละครึ่งหนงังน้องดาเพราะว่าอันส่วนส่วนวน,น้อยอยันสีบุสุกเนาะเอ้ยสีบสุออเปลี่ยนเนาะไม่รอนอ่อนหมดเลยนี่ทุกคนนี่ยูเนอนี่ยังมีอยู่ในนี้ทุกคนแต่หน่วยฮัก,นนย,กยังอ,อ่อนอ่อนเนาะนี่เน่น่นมในใน่มีหลายเติมทุกคนเดี๋ยวเอาไว้อันทิศสองทิศต,ต่อนหน้ามาค่อยมาคุดไปตุมกนินเนาะที่ผมมึงแชปอยู่อันมันมันคือดีนะแชปอยู่ได้ แค่ละบานอาไรปะจีนเนาะอุ้ยแค่นี่ทุกคนท่านมากินได้ดีมั้งเหว้าวว้าวว้าวเจมคุดเจมคุดนั่นเจม<า>คุดทุกคนโยกโยโยเมื่อกี้น้องดาป้อมมั่นใจว่าน้องดาคู่ทุกหน่วยมันบอกแก๊กป่ะเดี๋ยวมาลงไปนหน่อยปุ้นนั่งเยอะเฮ้ยอันนี้มีเนื้อดพักพักอัน คนมัไนไวะไม่ให้เลยคนมาพินบองบวบบึงน้ำแย่บเห็วบอีเมพตังปุกบวชเอามาออกบวชเดสิไปอันคนอื่นว่าอย่างว่าลวกกินตรงนี้นี่้ด็มาคร้าวั้วไปกินแล้วบ่นนะเนาะตื่นแล้วก็ไอบวานอนมาขับตอนนี้หวานนี่นเริ่มเป็นนวยแล้วนเนาะเอ็นหงบึงเด้ ชิเลออกมาวะเบื้อนวะแม่บอแม่ิัเสียดเสียอันดรนี่นะอันดรมาคดินเีบมีมอัดนะไอเดีมยันมันไว้อ้เ้เราแข่งเลยรอเจะแข่งแล้วแม่เลอุ้ย้ที่เป็นกินแล้วนี่นี่อีคิดนึ่งนะอืมประมาณคิดหน้าคิปสิน่นะเออวันทิ่นี้ เอื้อดิทุกคนทางในกุงเด้อแข็งแข็งไอเดมโป๊ะมือขึ้นดิบ้งนี่ม้งเด้อนี่อันนี้ยังใจขาวๆอยู่แข็งซื่อแต่ยังบมเป็นเนาะขาวนิดนึงไอเดียวมือคนเราเกี่กินแหงเนี่ยนี่มือดีด้วยอ้วนอยู่จัะไปลักพาดละนี่ขาวอ๋อแซ่บ พี่แซ่บอะไรที่กินแล้วเสมอเอ้ายังไ่กินทซมาแซ่บทุกคนหืน้องสีมึงดูวันฮิ่วันจันทร์วันคานี้สิบะคุดให้หมดเลยทุกคนน่าจะอุ้ยทุกคนลามคุณต้นอันมาเนาะโอ้ทุกคนยอดมักมักบวบเนาะนี่เงินมักบวบเม็ดเอ้าเม็ดทุกคนนี่้องสีขาวๆอ่อนๆอยู่แมนสีชมพูอ่อน ต้นแบบยังไวกแกต้นม็กบวบคือสีาลามขึ้นเถงเพื่อนทุกคนเพราะตอนที่อันแม่เบิร์นปลูกอยู่ที่อ่าแถวค้อไก่เอ้แถวเดียวเดี๋ยวถ่มหรือเปล่นทุกค <c oughs> น,นแม่ปุกป๊กซีลามขึ้นหลังคาเหงเื่อเลยหน่อยดีเนาะตอนนั้นน,นอะแมนน้องคืนเอาได้แล้ววะ นี่วิวสวนเราบุ๋สียววสวนบ่ทุ่นเดี๋ยวถ่ายดงสวนมันมีอยาา <udo> boxing, ่างเดียวเนาะแม่สวยไม่เบื่อก็อ่าไอซีมดอะไรเนาะพักขาวทองกัดไปช่วยงานงานเงินดีเงินดีหวานนี่เนาะแม่จะได้กระแตกงามแม่ทุกคนอันนี้เนี่ยต้นเพือบทุกคนต้นเพื่อบเลหนึ่งบ๊ยบ๊ยบยมันยังบุปเปิน ไม่เวีนเนาะไม่เวีนไปพูดมองข้าวนะเป็นตะเซ็ดตะเสียบเลยบุ้งไหมทำงานนี <te> ่สิเปลี่ยนวะล่ะเปลี่ยนดอกอุ้ยฮะอัดอัดอัดไว้ทุกวันต้องดิ่มอันนั้นมันยุ่มหม้อยุ่มหัวกลมอยู่ไหนดิมันนะมันยุ่มหัวกลมนซื่ออุ้ยต้องดิ่มเป็นเสียมอันนั้นเออหนาวขาวชั่วเลย นี่มันยุ่งหัวก้นก็มันนะตัวนะแต่มันยังบุญใหญ่ขนาดนี่นะแม่มันยังบุญใหญ่ผมน้อยทำไมเดี๋ยวแม่ทไมมเห็นอุ้ยให้เป็นปาดนี้ออกมาเลยนี่เฮ้ยไม่ได้เสียนี่ตัวนี้ใหญ่ทุกคนก็คือชิ้นใหญ่ละนี่กล้วยสิห้าให้ใหญ่แลยเสียไปขายว้าวผีเยอะขนาดเลยอุ้ยตัวนี้อันถ้าตัดไปบ่มม่มได้น่ะ ก้อยหอบไแม่ยังโบอวนแม่ยังบดึงทุกคนนี่มันก้อยหอมแม่แม่ยังแหีวอยู่ยังบตึงก้อยหอบนี่ใหญ่อยี่อีกตจับก่อนไอรีมเห็นยังบะยังตายหรือยังจะตายหรือยังเน่าแล้วไอรีมปวดมัดอยากดึงแม่นอันนี้ว่างจิ๊กหน่อยเพื่อนแม่เว่ยค่อยปลูกผักใส่เนาะทุกคนน้องพี่มดึงบดึงบดึงหนุ่มอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง มันไม่ตายก็อัน้วก็มีต้นมะละกออยู่ตรงนั้นนะคะแบบสวนแบบวนแบบบนล้อมเลยนะคะทุกคนตอนนั้งดีนอนเออมันคันมันคันมันคันมานอนดอกตอนนี้พอเลียวไปมาตัดหญ้าเอาจักมาตัดเถอะแถวหนังไหนพุ่นตัดบะไรว้นต้นมะขามต้นมะขามโบว์แมนต้นหญ้าโอ้สนองได้เลยสูงก่อนสูงก่อน ขึ้นกระค่าอีกเลนั่นนี่ทุกคนเป็นม้องคงตอนนั้นเป็นน้องดีกับน้องดาวขึ้นละฮะเครื่อขึ้นละเท่านั้นวหรอแล้วปึ้งไมมเห็นบ่อันนี้แม่นอ้ยอุาลอันนี้ย่าไปขุดดีชัจำด้อุ้ยดีจำนั้นว่ะอู้โดยเตี้ยเนาะขุดีดีอะไรขุดนะนี่ทุกคนเขื่อมักบวบมาเบิ้องแถวนี้บวกาเข้าไปเลยค่ะ พ่อบริษัทเออไอดินพ่อตัดต้นทวดินอูอูโมเป็นยังอยู่อันทวดินอยู่กองคุณเยี่ยมเลยฮะพงแม่ต้นทวดินมันหน่ำหนำต้นอันมะละกอทุกคนยังเล็กมากปกติจะโตนะหนึ่งสองสามเธอคมตา ่องนี้ไม่ใส่ไปใส่กระเต็นติดอะเอาเอาเอาเข้าไปยังหาอีกทีเอาตรงนี้กรชเข้าไปฮุบฮุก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 เข้ามาเอ, lock, lock, อ้าเอ้าอกาเอ้าเก้าสิเป euh, ็นกินแล้วค่ะทุกคนแล้วก็เข้าไปเดียวค่ะเบิ้งต้นอกเคล็ดไม่เบื่อทุกคนเฮี่วเหีเบิ้งเหี่ยวมากนั่งมุมค่ะเอวตัวนี้เหลือแต่การละ ตัวนี้แบบสวยเอาให้ยืงกันเดียวนั่นนะ่ะน้องชิตกน้องชิโต๊กน้องชิตกน้ำไงห,หอมหอมหอมอา่านี่มันไม่เอิร์กมาพักอย่างว่าหอมหอมแป้นเออหอมแป้นนี่แห,ห,หะละเนาะส่วนไม่เวิร์กที่ประมาณนี้แหละเนาะทุกคนลูมหันสวยเดียว ได้เท <laughs> ี <ะ S 2> ่วแล้วทุกคนแม่ตนตัวนี้เป็นนวดนวยที่อันต้องดีวงละทายคิดตรงยืนร่น้วเน,ดเดนาะตอนนั้นคือเยอะๆเดี๋ยวเลี้ยวเขียงน้อยหฮุดดีมันหดระว่างแบบเบาๆเลยดีอย่าพักไอ้นี่ป้าเกือบแซมไปดีเลยบอกว่าตอนนี้นบูมีพักแล้วแม่วานพักอ,อย่างพักอย่าง เอาอันนี้แม่วเวินไว้เห็ดแนวนะคะทุกคนเฮ้ยทุกคนแกนมันน่าจะแกนแบบเสียงกราบกราบกราบแกนเนินนี่ว่ะมีแท้มีขี้ดินมื่อแกนแกนแกนขี้ดินมันยังอ่อนอยู่เป็นกินแล้วแต่ว่าโบก้อนชึ่อกุวยกุ้ยอ่อนด้วยบบแกอันในยังสีบวบอยู่ถ้าถ่ายมันสีแดงๆก่อน นี่ทุกคนอ่าน้องนักกระบอมันใสมากแก่บปะทุบปะโบ,โบโบบอกว่ามาเไหมวิ่งที่กึือขาวนี่ทุกคนสาเหตุเกิดจากฟ้าลมคือสวยนี่ยไม่ดีต้นจนแบบหักหักขึ้นมาถึงนี่เลยแม่ทุกคนฟ้าลมค่คอยๆหนึ่งเพราะว่าแบบหักเลย,ยดีฮักด,ดีจะตกไอ้ดีหน่าลงมาทุกคน,กนในตองที่ฮักนี่สวนไม้เวิร์ด ก็ะชี้ว่ามีอันพักหลายเนาะเพราะว่าช่วงนี้บุรีปุกอดิดูไงปันวีโกบเนาะแต่ว่าใหญ่แม่โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก่อนส่วนด้วยเบอร์กับชิประมาณนี้เนาะนมอ่านมาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้งขามมาดินก่ออันยังยังบุสูแก่เป็นไดยังอ่อนอยู่กินสมโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องหยิบกองด่ากับชิคอตุลาไปก่อน เจ้าคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนบอกกดข้ามโฆษณาให้น้องบีบของด้จาจังนด้ก็บางคนกดไลค์กดแชร์ก็ซับสไครเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบีบของด้าที่คิปต่อๆไปและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติงต๊งๆเพื่อเพลคลิปใหม่ๆจากน้องดีมังด้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดียสวัสดีนะคะทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะอบุ๋มน้องบีเหยียบแตกเลยแกนมีแกนนี่นแกนก็สีประมาณนี้ทุกคนนี่ไอบีบพี่เอ่าอกไหมบุษัน